ใช่
ผมมองคริปโตเคอเรนซีถ้าในมุมมองของผมส่วนตัวนะครับมันเหมือนกับ
ครับ
จะมองเป็นสินทรัพย์ดิจิตอลก็ได้ครับผมจะเหมือนคล้ายๆกับทองคำก็ได้ครับผมทองคำในรูปแบบดิจิตอลครับผมนะครับ มันแบบ มันได้หลายแบบมากพี่ชิปครับผม
ครับ
ก็รอดูว่าวันหนึ่งบิตคอยเนี่ยณตอนนี้มันกำลังได้รับกระแสนิยมใช่ไหมครับวันหนึ่งมันจะอยู่ในรูปแบบไหน
ถ้างั้นสรุปว่าณวันนี้เนี่ยคุณชูเกียรติคุณชูชัยหรือคุณชูเนี่ยนะครับวันวันหนึ่งต้องนั่งมอนิเตอร์มากน้อยแค่ไหนหรือว่า ถือยาวปล่อยยาวไม่เครียดมาก
บอกก่อนเมื่อก่อนพี่ชิปครับผมใช้เวลา5เดือนเลยนะอยู่กับมันมาวันละบางวัน10บางวัน8บางวัน12บางวัน14บางวัน16ชั่วโมง
ครับ
สูงสุด18ชั่วโมงกับมัน ไม่ได้เล่นนะบางทีมันดูแนวโน้มของตลาดอะไรเงี้ยศึกษาข้อมูลให้มากที่สุดตลอด5เดือนแต่หลังๆมาเนี่ยครับผมระยะเดือน2เดือนหลังมาเริ่มผ่อนละเริ่มเป็นระยะยาวยังดูอยู่แต่วันละแบ่งเวลาวันละประมาณ 1-2 ชั่วโมงไม่เยอะกว่านั้นแล้วครับผมเพราะว่าเรามีอย่างอื่นต้องทำอ่ะมันไม่ได้แบบเนาะมาจ้องแต่อย่างนี้อย่างเดียวอะไรเดินแต่ทำอย่างนี้อย่างเดียวแต่ว่า
ครับ
ถามว่ายังสนใจอยู่ไหมยังเรียนรู้ตลอดเวลาแต่ไม่ได้เทรดตลอดนะครับพี่ชิปเริ่มเป็นระยะยาวมากกว่า
ครับมันจะมีการปล่อยข่าวค่อนข้างเยอะความจริงเป็นข่าวจริงก็เยอะนะครับแต่ก็ล่าสุดเนี่ย บรรดาพวกธนาคารในสหรัฐเองเนี่ยแม้แต่พวกบรรดากรรมาธิการการเงินการคลังของอเมริกาเนี่ย
ครับ
ตอนนี้ก็ยังพุ่งความสนใจไปเรื่องของ stable coin มีการออกจดหมายบอกว่าไม่ได้นะต้องแจกแจงรายละเอียดกระบวนการการผลิตวิธีการซื้อวิธีการขายการซื้อคืน
ภาษี
นี่มันจิปาถะมากเลยนะ มีความรู้สึกไหมครับว่าคนรุ่นเก่าเก่าๆเนี่ยนะครับแม้แต่ภาครัฐเองเนี่ย เหมือนจะพยายามปิดบังหรือว่ายังไงครับความรู้สึกของคนอาจจะยุค baby boomer รุ่นผมเนี่ยมันก้าวตามไม่ทันคนรุ่นใหม่เพราะสังเกตว่าคนรุ่นใหม่ทุกวันเนี่ยสนใจเรื่องคริปโตและดูเหมือนจะเข้าใจได้ง่ายกว่าคนรุ่นเก่าๆด้วยซ้ำไป มีข้อคิดเห็นเรื่องนี้ยังไงครับ
ต้องบอกก่อนพี่ชิปผมว่าคนรุ่นกลางเนาะไม่ได้เป็นคนรุ่นใหม่ละ
ครับ
ผมเห็นเด็กหลายๆคนสนใจด้านนี้มากครับผมมันเหมือนกับเปลี่ยนเลยอ่ะผมก็ตามไม่ทันนะครับพี่ชิปผมเคยไปฟังนั่งฟังแบบ
ใช่ ครับ
ตั้งใจฟังเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญเกมอะไรเงี้ย
ครับ
การไปฟาร์มอะไรเงี้ยโอ้โหกว่าจะเข้าใจหรือว่าเข้าใจขึ้นมาเนี่ยโอ้โหมันต้องใช้เวลาแต่เด็กรุ่นใหม่เร็วมากอะไรเงี้ยนะครับผมก็คือ
อืม
คนเด็กคนรุ่นอาจจะแบบอายุวัยรุ่นตอนปลายพูดอย่างนี้แล้วกันเนาะวัยรุ่นตอนปลายก็อาจจะเข้าใจยากเพราะว่า
ครับ
มันเป็นการเปลี่ยนที่แบบรูปแบบที่เปลี่ยนจริงๆเนี่ยน้องๆวัยรุ่นเนี่ยเขาจะเก่งด้านนี้มากนะครับผมยอมรับเลยว่าบางอย่างเขาเก่งกว่าเราด้วยซ้ำ
ครับ อา
แต่สิ่งหนึ่งก็คือผมไม่อยากให้มันไปหลงกับมันนะใช้คำนี้แล้วกันครับพี่ชิปเพราะว่ามันอะไรที่มันได้มาง่ายๆ
ครับ
เช่นเดียวกันมันก็เสียง่ายๆเช่นเดียวกันครับ
ครับ
นะครับแล้วยิ่งเด็กรุ่นใหม่เนี่ยมันมีเขาเรียกว่าไฟในตัวใช่ไหมครับพี่ชิปมันแบบ
อา
มีแบบถ้าเสียแล้วเนี่ยในการเทรดนะครับผมต้องเอาคืน ถูกไหมครับผมแล้วมัน มันไม่ได้เอาคืนง่ายขนาดนั้นนะเพราะว่าอย่าลืมว่าคู่แข่งของคุณคือทั้งสถาบันการเงินที่เริ่มเข้ามาแล้วทั้งวาฬทั้ง
ครับ
ผู้จัดการกองทุนอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นระดับใหญ่ทั้งนั้นเศรษฐีทั้งนั้นเนี่ยนะครับฉะนั้นเนี่ย บางทีเราตามเขาไม่ทัน นะครับผมเราต้องมานั่งจ้องทั้งวันทั้งคืนซึ่งเป็นไปได้ยากมากว่าใครจะแบบอย่างนั้นได้นะครับฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดผู้ปกครองเนี่ยต้องประคองด้วยแล้วก็ เด็กก็ต้องแบบใช้เงินที่มันออมเริ่มจากเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับผมไม่ใช่มาแบบเอาก้อนใหญ่เอาอะไรมาเนี่ยมันจะเป็นผลเสียมากกว่าผลได้ครับผมนะครับคนที่ได้ก็อย่าไปเคลิ้มกับมันคำนี้เลย
ใช่
ผมมองคริปโตเคอเรนซีถ้าในมุมมองของผมส่วนตัวนะครับมันเหมือนกับ
ครับ
จะมองเป็นสินทรัพย์ดิจิตอลก็ได้ครับผมจะเหมือนคล้ายๆกับทองคำก็ได้ครับผมทองคำในรูปแบบดิจิตอลครับผมนะครับ มันแบบ มันได้หลายแบบมากพี่ชิปครับผม
ครับ
ก็รอดูว่าวันหนึ่งบิตคอยเนี่ยณตอนนี้มันกำลังได้รับกระแสนิยมใช่ไหมครับวันหนึ่งมันจะอยู่ในรูปแบบไหน <laughs> จะต้านเงินเฟ้อหรือจะตืดตืดตืดหรือว่าอะไรก็ต้องติดตามกันเรื่อยๆเลยครับพี่ชิป
ได้เลยครับแหมวันนี้ต้องขอบคุณคุณชูเกียรตินะครับที่ให้ความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในฐานะจริงผมบอกว่าคุณชูเกียรติเป็นคนรุ่นใหม่มากกว่าความคิดใหม่ตลอด
ครับผม
กล้ายอมรับการเปลี่ยนแปลงกล้าเข้าไปศึกษาเรียนรู้บางคนนี่ไม่เอาเลยนะครับบางคนบอกว่าเป็นแชร์ลูกโซ่แม้แต่บรรดาพี่มหาเศรษฐีบางคนบอกว่าอย่าไปให้คุณค่ากับของพวกนี้เลยไม่มีคุณค่าไม่มีราคาแล้วก็เดี๋ยวอนาคตใหม่มาอีกเทคโนโลยีควอนตัมเนี่ยมันยิ่งกว่าบล็อกเชนอีกนะครับมันก็ทำให้ตลาดรู้สึกปั่นป่วนไปหมดว่าโอ้ตอนนี้บล็อกเชนเนี่ยถือว่าเสถียรภาพดีมากนะครับการที่เข้าไปแฮกไปทำได้ยากลำบากเป็นหมื่นปีกว่าจะถอดรหัสได้เนี่ยนะครับแต่ว่าปีหน้าอีกไม่กี่ปีควอนตัมจะมาอีกคนก็เลยเกิดความสับสนว่าเอ๊ะสุดท้ายเทคโนโลยีบล็อกเชนมันจะล้าสมัยไปไหมแล้วเราจะก้าวตามทันไหมอันนี้โอ้โหเป็นเรื่องใหญ่ผมก็มีโอกาสได้คุยกับคุณชูเกียรติอีกในหลายครั้งในหลาย
ครับ ใช่ ครับ
โอกาสต่อไปนะครับเพราะว่าเป็นการให้ข้อมูลดีสำหรับคนรุ่นใหม่แล้วก็คนที่มีข้อคิดในการลงทุนแบบสบายๆแบบใจเย็นๆนะครับไม่รีบร้อนตรงตามหลักการของการลงทุนในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีมากๆนะครับวันนี้ขอบคุณคุณชูเกียรติมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ได้เลยครับ นะครับขอบคุณคุณชิปครับพี่ชิปครับสวัสดีครับ
ครับ